สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะคะ วันนี้เป็นรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ ซึ่งเด็กๆจะใช้หนังสือเนี่ยหนังสือเรียนที่ครูแจกไปนะคะ แล้วก็จะมีแบบฝึกหัดในนั้นเลย ใช้แบบฝึกหัดทำในนั้นนะคะ ไม่ต้องใช้สมุดนะคะ เรามาดูหน่วยการเรียนรู้ที่1นะคะ ก็คือพุทธประวัติและประวัติของศาสดาของศาสนาต่างๆ ซึ่งในบทนี้นะคะ เด็กๆจะต้องรู้ถึงพุทธประวัติ ซึ่งมีอยู่3ช่วงในการคือตรงที่ติ๊กก็คือ ประสูติก็คือตอนเกิด ตรัสรู้ แล้วก็ปรินิพพาน ก็คือจะเป็นประวัติของบุคคลบุคคลหนึ่งที่นักเรียนไม่เคยรู้มาก่อน เดี๋ยววันนี้เราจะมารู้กันนะคะ พุทธประวัตินะคะ เด็กๆหมายถึงประวัติของพระพุทธเจ้า ซึ่งเป็นศาสดาของศาสนาพุทธ ซึ่งคนไทยเนี่ย คนไทยส่วนมากเนี่ย เราจะนับถือศาสนาพุทธ พวกไหว้พระสวดมนต์ทำบุญตักบาตรเนี่ยลูก คือศาสนาพุทธ ซึ่งอันนี้บทนี้ที่เราเรียนก็คือจะเป็นประวัติของพระพุทธเจ้าเลยที่เป็นแบบพระองค์ทรงเผยแผ่นะคะ เผยแผ่พุทธศาสนาเข้ามา ก็คือตั้งแต่เกิด ตอนโตแล้วก็ยันตอนพระองค์สิ้นพระชนม์หรือว่าตายนั่นเอง หนังสือนะคะ อันหนังสือเนี่ยมาจากในหนังสือ ส่วนรูปภาพนี่ครูหามาประกอบนะคะ เพื่อให้เด็กๆได้ดูเยอะๆขึ้น ประวัติของพระพุทธเจ้านะคะ ตั้งแต่พระพุทธเจ้าประสูติเลย พระพุทธเจ้ามีพระนามเดิมว่าเจ้าชายสิทธัตถะ เป็นพระราชโอรสของพระเจ้าสุทโธทนะ และพระนางสิริมหามายา ประสูติวันเพ็ญขึ้น15 ค่ำเดือน 6 เมื่อเจริญวัยอภิเษกสมรสกับพระนางยโสธรา หรือพิมพา และมีพระโอรสนามว่าราหุล เด็กๆเห็นในรูปไหมลูก ก็คือเป็นรูปของเจ้าชายสิทธัตถะ พระนามเดิมคือเจ้าชายสิทธัตถะก่อนที่จะออกผนวดแล้วก็เป็นพระพุทธเจ้า เจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยคือมีพ่อมีแม่ก็คือเจ้าชายพระเจ้าสุทโธทนะกับพระนางสิริมหามายา เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะเกิดมานะคะ ถ้าเป็นเด็กธรรมดาก็คือยังเดินไม่ได้ใช่ไหมคะ แต่ว่าพระองค์เนี่ยเมื่อเกิดมา พระองค์ก็เดินเลย เดินได้7ก้าว ซึ่งแต่ละก้าวพระองค์เดินปุ๊บก็จะมีดอกบัวโผล่ขึ้นมาอุ้มพระบาทเขา พระพุทธเจ้าพระเจ้าชายสิทธัตถะนะคะ ก็เติบโตขึ้นในวัง พอเริ่มเป็นหนุ่มแล้วเนี่ย เมื่อเจริญวัยแล้วพ่อแม่ก็เห็นว่าเอ้ย ลูกเราน่าจะแต่งงานแล้วนะ เขาก็หาคู่สมรสมาให้คือ พระนางยโสธราหรือพิมพา หรือที่เรียกง่ายๆว่าพิมพา และอยู่กันไปอยู่กันมานะคะ พระองค์เนี่ยก็มีลูกชื่อว่าราหุลแค่นั้นเอง นี่คือตอนที่อยู่ในวังนะคะ ตอนประสูติเลย เมื่อถึงตอนนี้นะคะ คือตอนตรัสรู้ต่อจากประสูติเมื่อกี้นะคะ ก็คือตอนที่พระองค์เนี่ยเริ่มเบื่อกับชีวิตในวังแหละ เพราะว่าเห็นอะไรก็สวยไปหมดเลย พอมาทีนี้นะคะ เจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยเสด็จออกผนวช หรือที่เราเรียกว่าออกบวชเนี่ย เมื่อพระชนมายุ 29 พรรษา และเมื่อออกผนวชเนี่ยพระองค์ได้บำเพ็ญทุกกรกิริยาด้วยการทรมานร่างกาย และการอดอาหาร แต่ไม่สามารถพ้นทุกข์ได้ พระองค์จึงเปลี่ยนมาบำเพ็ญเพียรทางจิต และตรัสรู้อริยสัจสี่ในวันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 ง่ายๆเลยก็คือ พระองค์เนี่ย หนีออกจากวังมาเพื่อบวช เพื่ออยากจะรู้ว่า อะไรคือความสุขที่แท้จริง พระองค์ก็ทำทุกวิถีทางโดยการอดข้าว จนร่างกายซูบผอมเห็นรูปดูรูปแรกเห็นไหมซูบผอมเลย แต่ว่ามันก็ยังไม่ใช่วิธีดับทุกข์ ดังนั้นพระองค์ก็เลยมาเปลี่ยนวิธีมาเป็นการนั่งสมาธิ บำเพ็ญเพียรทางจิต จนพระองค์เนี่ย ได้ตรัสรู้ก็คือว่าอะไรคือหนทางพ้นทุกข์เห็นดูรูปที่สองลูก ต่อจากเมื่อกี้นะคะ เมื่อพระองค์เนี่ยตรัสรู้แล้วว่าอะไรคือหนทางพ้นทุกข์ เมื่อรู้แล้วพระองค์ก็เลย อยากจะให้คนอื่นพ้นทุกข์ด้วยพระองค์ก็เลย แสดงธรรมครั้งแรกโปรดปัญจวัคคีย์ทั้งห้า เราเห็นที่ครูไฮไลท์ไหมลูก ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าก็คือ พระสงฆ์กลุ่มแรกในพระพุทธศาสนามีด้วยกันอยู่5คน คนที่หนึ่งคือ โกณฑัญญะ วัปปะ ภัททิยะ มหานามะ แล้วก็อัสสชิ เป็นพระสงฆ์กลุ่มแรก ถือที่เราเรียกว่าปัญจวัคคีย์ทั้ง5นะคะ มาถึงช่วงสุดท้ายนะคะ ปรินิพพาน ก็หลังจากที่พระองค์เนี่ยได้ ตรัสรู้แล้วนะคะ คือรู้แล้ววิธีหนทางพ้นทุกข์เนี่ยทำยังไง พระองค์ก็ไปโปรดปัญจวัคคีย์ทั้ง5ถูกไหม แล้วก็พระองค์เนี่ยก็ใช้เวลา เผยแผ่หลักธรรมที่พระองค์เนี่ยคิดค้นขึ้นเป็นเวลานานถึง 45 ปี เดินทางไปเผยแผ่ว่า ทำยังไงให้พ้นทุกข์ <coughs> และเมื่อพระองค์นะคะ ในวันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 พระองค์เนี่ยก็ได้เสด็จ ดับขันปรินิพพานหรือที่เรียกกันว่าตายนั่นเอง เห็นไหมลูก โดยในรูปนี้ก็คือจะมีพระองค์เนี่ยนอนอยู่นะคะ มีดอกบัวแล้วก็จะมีพระสงฆ์เนี่ยที่พระองค์เนี่ยอาจจะบวชให้อาจจะได้สั่งสอนเนี่ยมา แสดงความอาลัยนะคะ แล้วก็เกร็ดเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็คือพระพุทธเจ้าเนี่ยเสด็จดับขันปรินิพพานที่ใต้ต้นสาระเมืองกุสินาราอยู่ที่ อินเดียนะลูก สำหรับอันนี้นะคะก็เป็นแบบฝึกหัดนะคะให้นักเรียนเนี่ยเอาหนังสือที่คุณครูแจกให้นะคะในนั้นจะมีแบบฝึกหัดอยู่ให้นักเรียนเปิดหนังสือหน้าที่11นะคะ ครูถ่ายรูปลงไม่ได้เพราะว่ามันมีเฉลยนะ ก็จะมีอันที่1ที่มันเป็นหกเหลี่ยมนะลูกนักเรียนเลือกตอบคำถามเกี่ยวกับศาสนาที่ตนเองนับถือโดยติ๊กเครื่องหมายถูกลงในช่องวงกลมหน้าคำตอบมีอยู่2ข้อย่อยนะคะ นักเรียนลองทำดูข้อ1 1.1 นักเรียนนับถือศาสนาใด 1. พระพุทธศาสนา 2. ศาสนาอิสลาม 3. ศาสนาคริสต์หรือว่า 4 อื่นๆนักเรียนก็ลองติ๊กดู มีอีกหนึ่งข้อย่อยต่อไปนะคะข้อ2ใหญ่ก็จะเป็นรูปขบวนรถไฟนะคะให้เด็กๆนำคำเหล่านี้ที่อยู่เนี่ยมีหลากสีหลากสันเลยสีเขียวสีส้มสีอะไรเนี่ย ข้อ1อภิเษกสมรส2ตรัสรู้3ตัดสิน พระทัยออกผนวด4พระมารดาสวรรคต5ดับขันธ์ปรินิพพาน6มีพระโอรสนามวราหุลเนี่ยให้เด็กๆเอาคำเหล่านี้มาเรียงว่าอันไหนมันเกิดขึ้นหรือเกิดก่อนเรียงให้ถูกต้องโดยเป็นขบวนรถไฟนะคะ เดี๋ยวดูดิว่าขบวนรถไฟนี้จะมีสีอะไรบ้างเดี๋ยวเราดูกัน ต่อไปนะคะเปิดอีกหน้าหนึ่งหน้าที่12ก็ นักเรียนนำข้อความที่กำหนดให้โดยเขียนเติมลงในช่องวงกลม เขามีมาให้3ส่วนก็คือช่วงตรัสรู้ ช่วงประสูติแล้วก็ช่วงปรินิพพานให้นักเรียนเนี่ยนำกอไก่ถึงชอช้างกขคงจชชชช้างเนี่ยมาเติมดูซิว่า กอไก่ลุมพินีวันเนี่ย อยู่ตรงส่วนไหนตรงตรัสรู้ประสูติหรือปรินิพพานนะคะถ้าจำไม่ได้เปิดย้อนไปดูลูกในหนังสือนี้นะคะ ลองดู ต่อไปข้อ4ข้อ4ใหญ่ก็คือ นักเรียนสรุปความองค์ความรู้ ตามความเข้าใจเกี่ยวกับพุทธประวัติโดยเลือกคำตอบที่กำหนดให้เติมลงในช่องว่าง อันนี้เป็นเติมคำลูก พระพุทธเจ้าเป็นจุดๆให้นำคำด้านบนเนี่ยมาเติม เดี๋ยวให้คุณพ่อคุณแม่อ่านให้นะคะ แล้วก็ <coughs> หน้าที่13สุดท้ายเลย ให้นักเรียนวาดภาพเรื่องราวพุทธประวัติตอนที่นักเรียนสนใจมาหนึ่งภาพ แล้วตอบคำถามโดยติ๊กเครื่องหมายถูกลงในช่องวงกลมหน้าคำตอบและนำเสนอผลงาน ก็จะมี ช่องเปล่าๆนะคะให้นักเรียนเลือกว่านักเรียนชอบที่คุณเล่าไปนักเรียนชอบตอนไหนที่สุด ให้นักเรียนวาดมา แล้วนักเรียนก็ตอบ 5.1 ถึง 5.2 นะคะ 5.1 ก็ถามว่านักเรียนวาดรูปพุทธประวัติตอนใด สมมติหนูวาดรูปตอนที่พระพุทธเจ้า ประสูติตอนเกิดมา นักเรียนก็ติ๊กตรงประสูติ นะคะ 5.2 มีเหตุการณ์ใดบ้างที่เกี่ยวข้องกับพุทธประวัติตอนที่นักเรียนวาด ตอบได้มากกว่า 1 ข้อ โอเค นักเรียนลองทำนะคะ ไม่ยากแล้วเดี๋ยวเปิดเทอมเราเจอกันนะ โอเคค่ะ อย่าลืมระบายสีนะคะ แล้วถ้า จำไม่ได้ก็ย้อนกลับไปดูนะคะ ในหนังสือนี้นะคะ สวัสดีค่ะ